ว้าว ผมลองอัปเดตเป็น WatchOS สิบ นะครับ ตัว Public Beta กันแล้วนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะเรียก Siri โดยการกดปุ่ม Digital Crown นะครับ อืม ร้องเพลงให้ฟังหน่อย อันนี้ Apple Watch นะครับ
ได้สิ ฉันต้องทำได้อะแฮม โอเค เอาล่ะนะอะแฮม
หืม
เดี๋ยวนะ คอฉันไป โอ้ย การร้องเพลงยากเกินไป
อุ้ย
ฉันทำไม่ได้หรอก
คือ Siri นะครับ ตอนนี้ก็มีให้ใช้เสียงหนึ่งและเสียงสองบน Apple Watch ได้แล้วด้วยนะครับ เดี๋ยวลองคุยอีกทีนะ กดปุ่ม Digital Crown ค้างไว้ อ่า อากาศตอนนี้
ดูเหมือนจะมีท้องฟ้าแจ่มใสในตอนนี้ และมีอุณหภูมิอยู่ที่ สามสิบสอง องศา
อืม เนี่ยแหละครับ ตอนนี้นะครับ Siri ใน WatchOS เวอร์ชันที่ สิบ นะครับ ที่กำลังจะออกในช่วงประมาณเดือนกันยาและตุลานี้ ได้ Siri พูดออกมาเป็นเสียงใหม่ เป็นทั้งเสียงหนึ่งและเสียงสองนะครับ
ดูเหมือนจะมีท้องฟ้าแจ่มใสในตอนนี้และมีอุณหภูมิอยู่ที่สามสิบสอง
นี่นี่ และ
ดูเหมือนจะมีท้องฟ้าแจ่มใส
ที่สำคัญ
ยี่สิบสาม ยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด
อ่า นี่ครับปุ๊บ
สิบห้านาฬิกาสิบเอ็ดนาทีปฏิทิน สภาพอากาศ ขณะนี้มีอุณหภูมิ สามสิบสาม องศาสภาพอากาศ
และ
ขณะนี้มีอุณหภูมิ
ใครที่เป็นเพื่อนๆนะครับ คนตาบอด อัปเดตเป็น WatchOS สิบ นะครับ ในเดือนกันยาและตุลานี้ VoiceOver ที่ใช้ใน Apple Watch WatchOS สิบ ก็มีเสียง Siri ผู้ชายผู้หญิงมาใช้ร่วมกับ VoiceOver แบบเนี้ย
สิบห้านาฬิกาปฏิทิน สภาพอากาศ ขณะทำสมาธิ เคลื่อนไหว สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ออกกำลังกายหนึ่งร้อยทำสมาธิ
นี่ปัดซ้ายปัดขวา ใช้ร่วมกับ VoiceOver
สภาพอากาศ ขณะ สภาพอากาศขณะนี้มีอุณหภูมิสามสิบสาม
ได้ทั้ง Siri
องศา และละอองฝน
เสียงไทย
สามสิบสาม องศา และละอองฝนเวลา สิบห้าสามสิบ
นะ ทั้งเสียงหนึ่งและเสียงสองนะครับผม เดี๋ยวมีเวลาจะมาสาธิตเรื่องของการตั้งค่า อ่ะ เอา เอาของ ของ Siri เราก่อนละกันว่าไปเลือกยังไงนะครับ อ่ะ ของผมก็เปิดเข้าการตั้งค่าเรียกบอก Siri ดีกว่า เปิดการตั้งค่า อันนี้บอก Siri นะครับ อ่ะ
การตั้งค่าหัวข้อ
อ่านี่ครับ เราก็กด Digital Crown ค้างไว้นะครับ พอมันสั่นปุ๊บ เราก็พูดว่าเปิดการตั้งค่า แล้วผมก็ปัดขวามา
โหมดข้ามซิอัปเดตการตั้งการแจ้งเตือนทั่วไป โฟกัส โหมดเครื่องบิน เซลลูลาร์ Wi-Fi บลูทูธ จอภาพ มุมมองแอป การช่วยการเข้าถึง Siri
เรามาหาหัวข้อ Siri ในการตั้งค่านะครับ กดเข้าไปนะครับ กดเข้าไป
Siri ปุ่มย้อนกลับ
หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งสำหรับเพื่อนๆที่ใช้งาน VoiceOver แต่เพื่อนๆคนตาดีก็เข้าที่การตั้งค่า แล้วก็ไปที่ Siri ได้เลย แล้ว
ยกขึ้นกด
นี่แล้วไปที่ด้านล่างหัวข้อเนี่ย
ประวัติภาษาเสียง ภาษา ไทย
ดูว่า Siri ของคุณเป็นภาษาไทยไหม แล้วก็จะมี
เสียง Siri เสียงสอง
Siri นะครับ ให้เลือกระหว่างเสียงหนึ่งกับเสียงสอง แต่อย่าลืมนะครับ ต้องดาวน์โหลดตัวเนื้อเสียงก่อนเนี่ย เคาะเข้าไปปุ๊บ
เสียง หัวข้อ เสียงหนึ่ง
มีให้เลือกเป็นเสียงหนึ่งกับ
เลือกอยู่ เสียงสอง
เสียงสอง เดี๋ยวผมขออนุญาต
เสียงหนึ่ง
เลือกเป็นเสียงหนึ่ง
สวัสดีครับ เสียงหนึ่ง ผมคือ Siri
เนี่ยนะครับกับ
โปรดเลือกเสียงที่คุณต้องการใช้เลือกอยู่เสียงสอง
สวัสดีค่ะ ฉันคือ Siri โปรดเลือกเสียงที่คุณต้องการใช้
อ่า อย่างเช่นตอนนี้ผมเลือกเป็นเสียงหนึ่ง
เสียงหนึ่ง สวัสดีครับ เสียงหนึ่ง ผมคือ Siri โปรดเลือกเสียงที่คุณต้องการใช้
อ่า ปึ๊บ หมอคอมหล่อไหม
ฉันเลือกใช้เครื่อง Mac
อ้าว หมอคอมหล่อไหม ฉันเลือกใช้เครื่อง Mac ไปแล้ว นี่มาสาธุ อืมสาธิตให้ฟังกันก่อนว่า WatchOS สิบ ตอนนี้ผมลองเป็น Developer Beta สาม หรือ Public Beta หนึ่ง นะครับผมให้มารับทราบกันว่าใน WatchOS ที่เราจะใช้ในอนาคตอันใกล้นี้ ถ้าใครอัปเดตรุ่น Apple Watch ที่คุณจะได้อัปเดตนะคุณจะได้ใช้ตัว Siri เสียงใหม่นะแล้วก็ในส่วนของ VoiceOver ก็เสียงใหม่ด้วยเหมือนกับ iPhone กันเลย ไปแล้วครับกับความรู้ดีๆจากบริการหมอคอม อย่าลืมนะครับ ทุกๆช่องทางของทาง หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus ติดตามได้นะครับ ทั้ง Facebook ทั้งในส่วนของ YouTube รวมถึงช่องทางหมายเลขสายด่วน หนึ่งสี่หนึ่งสี่ รวมทั้งแอปพลิเคชัน Tab to Read กันด้วย วันนี้ผมสีโชค บริการหมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับผม